มื้อนี้ไปแล้วกินแล้วแล้วเราหนีเลย แบบบ่ต้องจ่ายเลย
ลองลองบ่แบบที่ บอลี่เนาะอยากกินหยังก็สั่งเลย
บ่บ่ลองบ่ลองเอาแท้
บ่เออบ่ลี่กินหยังก็สั่งสั่งมากินอิ่มๆแล้วก็แบบเฮาใช้เวลา ที่อันเจ้าของร้านเผลอแล้วเราหนีทีละคนทีละคน ลองบ่
ยังยายน้องบอกว่าถ้าหิวของมากินเลยนะ
ถ้าหิวข้าวลงมานี่เลยจักมื้อก็ลงมานี่ เด้อ
ห่วยไม่สั่นบ่
ป้าที่ขายของนี่เพิ่นสั่งมาเพิ่นสั่งแล้วว่าถ้ากินสิกินหยังลงมา
แม่อิหยังก่อแม่อิหยังก่อที่อยู่สิงคโปร์
แม่
ไม่นงไม่นง
แม่นงครับ
เออ
เออ
ป้านงอ่ะ
อ่า
เพิ่นสั่งบอกเพิ่นมาบอกเมื่อกี้ดิเพิ่นว่าถ้า หมู่คู่คิวมานี่ให้ลงมากินข้าว กินหยังก็กินให้กินไปเลย เดี๋ยวเพิ่นสิมาเคลียร์เองเบิด
แผนที่เฮาวางมาล้มเหลวจ้ะ
ล่มล่มล่มหมดเลย
มื้อนี้แหละเอื้อย
<laughs>
พวกเฮาวางแผนว่าสิมากินว่าสิสิบ่จ่ายเงินล่ะสิหนีเลย
เออบ่จ่ายก็ได้เอ้า
ได้ดีเลย ดีได้เลย
แต่ว่าตอนนี้แผนล้มเหลว
แผนล้มเหลวเหรอครับ สบายด
สบายดี สบายด
ี
สบายดี
สบายีดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตึมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็ตอนนี้ทีมงานของพวกเราก็กำลังสิพากันออกไปเลาะกินข้าวกินน้ำเนาะตอนแลง เดี๋ยวนี้ก็เวลาอ่ะ
ว่าถูก เออเบิ่งได้จังได๋วะ หูเซ่
<laughs> มงในจินตนาการทุกคนเนาะกำลังสิพากันไปเลาะกินข้าวกินน้ำเนาะ
ยอม
ก็เดี๋ยวให้ทางครูคิวเพิ่นเป็นผู้นำหน้าพาทางไปเนาะทางครูคิวทางเบาลี่ทางครูดอยเพิ่น
น้ำลังยางน้ำลังดู
อ่า คือจังถุงมือทุกนั้นเนาะบอนที่ว่าพวกเรามากินข้าวกินน้ำก็คือสิเป็นเขตไกลๆนี่แหละทุกคน
ตายหาทางงาน แต่พอเอาลาบอื่นดู
<laughs> มื้อนี้เราสิกินไปหยัง
บอลี่กินยัง เป็นพี่เอ็มนี่ให้บอลี่เลือกเลย
ไปเบิ้งเมนูก่อน
เดี๋ยวกูคิวจัดให้
อ่ะ เดี๋ยว เราเรานัดกันก่อนบ่
อ่ะ
แบบ มื้อนี้ไปแล้วกินแล้วแล้วเราหนีเลย แบบบ่ต้องจ่ายเลย
ลองลองบอกแบบ ที่ บอลี่เนาะอยากกินหยังก็สั่งเลย
บ่บ่ลองบ่ลองเอาแท้
บ่เออบ่ลี่กินหยังก็สั่งสั่งมากินอิ่มๆแล้วก็แบบเฮาใช้เวลา ที่อันเจ้าของร้านเผลอแล้วเราหนีทีละคนทีละคน ลองบ่เนาะแล้วเพิ่นสิว่าจังได
อ่ะ
สวัสดีครับพี่
ไม่ว่าจะ ให้เอาขยะไปทิ้ง
เรื่องมีแต่ขี้โคลน
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ยังไม่ปิดเหรอครับ
อืม
ยังยายน้องบอกว่าถ้าหิวของมากินเลยนะ
ถ้าหิวข้าวลงมานี่เลยจักมื้อก็ลงมานี่ เด้อ
ห่วยไม่สั่นบ่
ป้าที่ขายของนี่เพิ่นสั่งมาเพิ่นสั่งแล้วว่าถ้ากินสิกินหยังลงมา
แม่อิหยังก่อแม่อิหยังก่อที่อยู่สิงคโปร์
แม่
ไม่นงไม่นง
แม่นงครับ
เออ
เออ
ป้านงอ่ะ
อ่า
เพิ่นสั่งบอกเพิ่นมาบอกเมื่อกี้ดิเพิ่นว่าถ้า หมู่คู่คิวมานี่ให้ลงมากินข้าว กินหยังก็กินให้กินไปเลย เดี๋ยวเพิ่นสิมาเคลียร์เองเบิด
โอ้
โอ้สิ
เพิ่นเพิ่นโทรมาคุยกันล่ะเด้เขาเจ้าคุยกันแล้วนะ
อ๋อเขาเจ้าคุยกันทางสายเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วหมู่กูที่ลงมาเลยลงมากิน
บ่แม่นไอ้การเว้าเองบ่ครับหรือว่า
อ๋อ
แท้
เพิ่นมาบอกกับถามมัน
แท้บ่
แฟนได้บางทีล่ะ
โอ้
เพิ่นยางมาบอกไงเพิ่นก็เพิ่นก็เลยเข้าบ้านไป
อ๋อ
เพิ่นมาจากหมู่กูที่ลงมามาให้กินไปตามสบายเลยกินหยังก็เรื่องกินไปเลย
บาลีจัดเต็มที่เลย
เอาเขาบอกอีหลีเลยบ่ได้บอกเลย
ครับผม
แผนที่เฮาวางมาลม
ลมลมลมหมดเลย
มื้อนี้แหละเอ้ย พวกเฮาวางแผนว่าสิมากินว่าสิสิบ่จ่ายเงินล่ะ
เออบ่จ่ายก็ได้
ได้ดี
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้แผนล้มเหลว
แผนล่มเหลวเหรอครับ
เพิ่นเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ ป้า อืมเพิ่นเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ
คาราบาว พี่แอคาราบาว
ได้ได้ครับ ได้ครับป้าได้ครับ โอเคครับโอเคโอเคครับ โอ้ยผมมีเรากินผมมีเบียร์กินหรอกคือสิงคโปร์ต่างหาก ครับผม ครับ บัว ครับ ครับผม
ไหนสิกินก่อนหรือสิขึ้นไปก่อน
ครับครับแม่
สวัสดีนะครับแม่
จักหน่อย
ครับครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากนะครับแม่
แม่นงแม่นงเพิ่นโทรมาเคลียร์เอง แผนกับ
ผิดแผนเลย
ล้มเหลวซะหน่อย
สองเดือนเด้อ
ครับ
อยู่จะสองเดือนว่ะไอ้บอก
เที่ยวเป็นหมดเลย
คอยคอยย่านประเทศไทยจังซี่แหละย่านย่านกลับประเทศลาวแล้วย่านสิอ้วน
ว่าแต่ที่นี่เขาอายุจังมือตลอด
อ่าครับอะไรหรอ
พาสปอร์ตแล้วบอก
อ๋อนี่อยู่ในเป็นเดือนครับ
โอ้
ไม่พูดแล้วก็ถามหมู่ไงเลยถามว่า
นี่นี่นี่คนคนถือกล้องอยู่
ครับผม
กลับไปกลับไปเฮ็ด
คนเถื่อนครับนี่
ตำรวจตำรวจตามตัวอยู่ครับ
ทุกทุกวันนี้ก็ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอยู่เลยครับ
อันนี้ไม่
ไม่ขาดโค้งมาเลย
เอาเรือพี่คือบ่ขี่เรือมา
คนคนเถื่อนครับเขาไม่
คนเถื่อนมันมอครับ
อยากอยากโชว์ power ตัวเอง
มาตอนดึกกูมีใครลุก
ที่กินหรือที่ขึ้นก่อน
อันกินข้าวก่อนก็ได้
เอาได้
เพราะว่าน้องไปเยี่ยมฮอตสองทุ่ม
โอเค
สบายใจเนาะ
เอาทุกคน เออ
อ่ะบารี่ทางไหน
อ่ะจัดการเลย
โอเคโอเค
โอ้ผิดแผนทุกคนมื้อนี้นี่พวกเฮาตั้งใจว่าสิมากินแล้วก็ลักหนีเลย
รักนี้ก็รัก
แต่ว่าทางอ่า แม่นงเนาะเพิ่นจัดการให้เบิดแล้วทุกคนโอ้เดี๋ยวสุดยอดเลยเนาะ
ลาบ
เอา
จำเอาดีๆนะ
อันนี้ก็คือเป็นเมนูอยู่ทางร้านของเพิ่น
เอาอัน แจ่วเลยเอาน้ำพริกเลยแล้วก็เอาข้าวสิบห่อ
เนาะ โอ้เด้อทุกคน
ลาบซุกแล้วก็
เจ้าของร้านของเพิ่นก็คือเป็นกันเองขนาดทุกคน
บ่สั่งสั่งได้
ฮะ
สั่งเลยเจ้าคุยเจ้าเจ้าสั่งเลย
อ่าอ่ะคุณดอยสั่งเลยคุณดอยสั่งเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เลือกคนละเมนู
นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็เมนูอาหารแลงของพวกเราก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแนะนำดูคุณดอย อันนี้แม่น
บอกเป็นภาษาไทยคุณดอย แนะนำเป็นภาษาไทยเลย
อันนี้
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 เดี๋ยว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 
อ่านได้มันอันนี้
ลาบน้ำตก
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำตกเนื้อ
น้ำตกเนื้อ
โอเค
น้ำตกนาลานตา
อันนี้
ลาบอีสาน
สวนยาเขียวขจี
อันนี้ลาบอีสาน
ใช่
ลาบเนื้ออันนี้ลาบเนื้อ
อันนี้
ลาบเนื้อ
ต้มขม
ต้มขม อันนี้
ก้อยส้ม
ซอย
ซอยเนาะโอเค
นะ
เดี๋ยวจาน
ครับ
ก็ประมาณนี้
ขอบคุณครับ
เมนูของพวกเรามื้อนี้แล้วก็มีผักกับนี่หลายอันหลายแนวเนาะทุกคน
สิบถุง
ในมื้อนี้ก็ ที่แรกเนาะลมกับทางบาวลีทางครูคิวเพิ่นว่าสิมากินแล้วก็แบบบ่จ่ายเงินเลย
แม่น
สิหนีเลย
มีมีข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
กินแล้วหนี้เลย
อ่าแม่น
ข้าวเจ้าเนาะมัน
ผมรู้แล้วครับผมโกงเขาแล้ว
มาแล้วครับเอาเหรอ
แต่ก็บ่เป็นไปตามแผนเนาะมีทางอ่ะ แม่ฮักแม่แพงเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแล้วก็กับทางแม่น้องเพิ่นคือแบบเพิ่นจัดการให้เบิดแล้วทุกคนเนาะ
ถ้าหุ่นก็บ่มัก
อ่านี่มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเนาะ มาจิ นะก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็พวกเราก็กินข้าวกินน้ำอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เป็นแนวใดครูคิว อู้อาหารมื้อนี้
อะ อร่อย อิ่ม ครับ
อ่ามีแต่แนวแซ่บๆเนาะมื้อนี้เนาะ
เป็นน่าแซ่
จัดหนักจัดเต็มเลยทุกคน
บๆโอ้ เป็นน่าจะเต็มพี่น้องครูดอยเพิ่นสั่งแต่แซ่บๆมากินเนาะมื้อนี้เนาะ สุดยอดเลย
ลาบก้อย ลาบน้ำตกบ่
ซอยจุซอย เราก็ซอยจุ
คักเนาะบาวลีเนาะ
โอ้คักแซ่บ
จวดขนาดพี่น้อง
แม่น
อ่ะผู้ดอยเด้อ กินกิน
อิ่ม
กินอิ่มหมดจนบ่สร้างเว้า
<coughs> บ่แม่น
จนจนเว้าบ่ออก
กูถ้ากูโดยปากเลย <coughs> มันมีไออะนะ
โอ้ I love you <laughs> เนาะก็คือดังที่พวกเรารู้นำกันแหละทางครูดอยเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะก็มื้อนี้ก็ที่แรกอันที่พวกเราเว้าก็คือแบบอ่าเป็นคอนเทนต์เนาะก็รู้ก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าทางแม่นงกับแม่นองเพิ่นอ่าเพิ่นแบบอ่าอยากกินข้าวกินน้ำก็คือไปแวะกินอยู่ทางร้านของอ้ายเพิ่นได้เลย
เชียงใหม่เชียงใหม่ แม่น
เดี๋ยวอ่าแม่เพิ่นสิจัดการให้เป็นเรื่องค่าข้าวน้ำซ้ำปลาซี้นะ
โดยๆ
แล้วก็
ๆ ๆ ๆ
พวกเราก็เลยเอ่อคิดว่าสิเฮ็ดแบบนั้น แต่พอมาฮอดก็บ่อันนั้นทุกคนแบบอ้ายเพิ่นก็รู้แล้วเพิ่นก็เลยเว้าเลยความแตกเลยเนาะบัดนั้น
อ้ายเพิ่นรู้ก่อน อ้ายเพิ่นรู้ก่อน
เอ่ออะเนาะ
ฮะ
ขอบมกขอบใจเพิ่นดู
อ๋อ โดย ๆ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 
ให้ผู้ที่ว่าอ่าช่างเว้าช่างว่าที่สุดเนาะเป็นตัวแทนเลย
โอ้ โอ้ ข้ามหน้าข้ามตาครูดอยได้จั่งใดวะ
<laughs> บ่ครูดอยเพิ่นบ่บ่ค่อยสบายเด้มื้อนี้
อ๋อบ่ได้ แม่นแล้ว ๆก็เนาะพี่น้อง
เออ
ก็ดีใจนี่แหละเนาะ อ่า ครูคิวก็เป็นตัวแทนให้กับหมู่คู่เนาะ ก็บ่มีหยังสิจะเว้าเนาะ มีแต่ว่าก็ขอขอบอกขอบใจเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณทางแม่นง แม่นองเพิ่นเนาะ สองพี่น้องสายบุญคือกัน อ่า เพิ่นได้เบิ่งแยงดูแลพวกเรามาโดยตลอดหั้นนะ แล้วก็คาบนี้เพิ่นก็ย้านว่าพวกเราแบบจะกินอาหารแบบอันร้านแม่นองเพิ่นหั้น เพิ่นขายอาหารแบบปิ้งจี จืน ทอดพวกนี้หั้นนะ แล้วเพิ่นก็แบบอันอยากให้พวกเราได้กินแบบแนวอื่นแหน่ เป็นลาบ เป็นสา เป็นก้อยจั่งซี้ เพิ่นก็ไปจัดการร้านอ้ายกานให้ ให้พวกเราไปกินอยู่พู้นแบบนั่นเลย แต่ว่าเพิ่นให้จัดการให้เนาะ ก็ขอบอกขอบใจหลายเด้อทางแม่ทั้งสองท่าน ขอให้อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะ อ่า คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาเนาะ สาธุสา
สาธุ
ธุ
ก็โอเคเนาะ
น้อยน้อย
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วพวกเราก็สิได้เข้าไปเยี่ยมไปยามทางอ่าน้องเงิน
น้องเงิน
น้องเงิน
กับทางครอบครัวของเพิ่นเนาะบ่รู้ว่าตอนนี้เป็นแนวใดได้ละได้ยินทางท่านหมอเพิ่นว่าให้อดข้าวแล้วเนาะ
อดข้าว
อ่าเนาะก็รายละเอียดเรื่องน้องเงินก็สามารถไปเบิ่งได้ที่ทางช่องของอ่าครูคิวเนาะเพราะว่าครูคิวเพิ่นก็ได้ชี้แจงรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในช่องของเพิ่นแล้วสามารถเข้าไปติดตามได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ใน
โดยๆ ๆ ๆ ๆ
อี พี ต่อไป
สบายดี
สบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี